สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหนะครับ เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ในความปังความฮอตของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก นำทีมโดยบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ที่ได้นำลูกไก่ ในค่ายโตเกียวมิวสิกไปออกรายการดัง รายการโต๊ะหนูแหม่มในช่อง Workpoint วันนี้นะครับ ทำเอาติ่งหมอลำนี่กรี๊ดแตกต่อมอิจฉากำเริบหนักนะครับ ดิ้นพล่านพล่านเลยนะครับ ด้วยความอิจฉาริษยา ที่ศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกไปออกรายการทีวีดังนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจจวดจ้าดม่วนม่วนรู้สึกโมโห ก็ได้โพสต์ข้อความว่า โอ้โห มึงแรงมาก นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็ได้แชร์คอมเมนต์ของติ่งหมอลำ โดยมีข้อความว่าเอาคนแบบนี้ พวกคุณยังกล้าเอามาออก เอาคนที่ดีกว่านี้มาออก จะไม่ว่าอะไรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้โห นะครับ เรียกได้ว่าติ่งหมอลำท่านนี้นะครับ ไม่ดูเงาหัวของตนเองเลยนะครับ หรือว่าลืมตักน้ำใส่กะโหลก แล้วก็ชะโงกมองดูเงาหัวของตัวเองก่อนไหมนะครับ ที่จะไปด้อยค่าเหยียดหยามคนอื่นเขาแบบนี้นะครับ ตัวคุณเองนะติ่งหมอลำนี่นะครับ คุณมีปัญญาทำได้อย่างเขาไหม หากทำไม่ได้ก็จงกลับหลุมไปนะครับ แล้วก็พิจารณาตัวเองตรึกตรองมองความสามารถของตนเองก่อน ว่าทำได้เหมือนเขาหรือเปล่านะครับ คู่ควรไหมนะครับ ที่จะไปว่าให้เขาแบบนั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ซึ่งทางรายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับ เป็นรายการดัง ที่คัดสรรคุณภาพของแขกรับเชิญนะครับ ที่จะเชิญมาในรายการนี้นะครับ จะต้องเด่นดังนะครับ ดีเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือว่าประสบความสำเร็จในอาชีพธุรกิจนะครับ สังคมให้การยอมรับนะครับ ไม่ใช่ว่าใครๆก็ได้จะได้มาในรายการนี้ง่ายๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เขาต้องคัดสรรคุณภาพของแขกรับเชิญนะครับ อย่างติ่งหมอลำคนนี้หรือนะครับ ชาติหน้าบ่ายๆมั้งคงจะได้ไปในรายการนี้นะครับ ติ่งหมอลำสมองไม่พัฒนาไม่แยกแยะนะครับ ไม่มองดูตนเองก่อนนะครับ ว่าตัวเองนะมีค่าพอไหม มีความสามารถพอไหม มีปัญญาแค่หางอึ่ง แล้วยังจะไปเหยียดหยามเขานะครับ อยู่กับความอิจฉานะครับ มันทุกข์ทรมานนะครับ ต่อมอิจฉาแตกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากโพสต์นี้ลงนะครับก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่าอ้าวหยุมหัวมันเลยชั่วกล้ามาเล่นกับระบบโตเกียวมิวสิก น้ออีปึกนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านท่านต่อมาก็บอกว่าสวยหล่อทุกคนนะคะ มองดูความสำเร็จนะคะ เขาเอาลูกน้องไปหาแสงเพิ่มมูลค่าให้มีตัวตนให้ชาวโลกรู้จักไม่ใช่ ดังอยู่คนเดียวนี่ดังทั้งคอกนะคะนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านต่อมาก็บอกว่าตรงไหนที่ไม่ดี ไม่เอาเมียที่มีชู้คืนนะหรือนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ายายนี้เขาเป็นใครคะถึงมาคอมเมนต์รายการเขาแบบนี้ รายการเขาเขาจะเอาใครมาออกก็ได้ค่ะนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน ทางรายการโต๊ะหนูแหม่มนี่ได้เชิญขอคิวนะครับทางบอสบิ๊กแล้วก็ลูกไก่ในค่ายนะครับเชิญมาออกรายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับมีค่าตัวมีค่ารถ มีค่าเสียเวลาพร้อมนะครับ ไม่ใช่มาฟรีๆนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านผลงานของโตเกียวมิวสิกนี่เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกนะครับและโดดเด่นเป็นที่น่าจับตามองของสังคมนะครับจึงทำให้มีรายการต่างๆเนี่ยติดต่อเข้ามาเพื่อจะขอเชิญนะครับมาขอคิวบอสบิ๊กแล้วก็ลูกทีมนี่ไปออกในรายการต่างๆหลายรายการเลยนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน ซึ่งทางผู้จัดการโบ๊ทธนงศักดิ์ศรีสุพรรณก็ได้ชี้แจงเอาไว้แล้วนะครับก่อนหน้านั้นนะครับ ว่ามีรายการต่างๆนี่ติดต่อเข้ามาขอเชิญบอสบิ๊กแล้วก็ทีมงานนะครับทีมลูกไก่ไปออก ในรายการนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน และท่านต่อมาก็บอกว่าอิจฉาเขานั่งทับแต่ตัวเอง อกแตกตายไปเถอะฮ่าฮ่าฮ่านะครับ ท่านสุดท้ายก็บอกว่าแล้วมึงดีแล้วหรือค่อยมาว่าเขาเขาจะออกรายการอะไรมายุ่งอะไรหรือคะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปสิคะ อิจฉาริษยาผู้อื่นมันเป็นทุกข์นะคะ นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจจวดจ้าดม่วนๆนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน